ปรับคลื่นความคิด จูนจิตทุกเช้า ด้วยพลังคำพูดของตัวคุณเอง หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ขอให้คุณปลดปล่อยทุกอย่างลงชั่วคราว ขอให้คุณใช้ช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ระหว่างคุณกับตัวคุณเอง พลังของคำพูดคือพลังของการสร้าง เพราะคำพูดที่คุณพูดซ้ำ คือความเป็นจริงที่คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในขณะนี้ ตอนนี้ คุณกำลังเรียนรู้วิธีเปลี่ยนคำพูด เพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณอย่างแท้จริง คุณรู้ไหม ทุกคำที่คุณพูดออกมาไม่ได้หายไปไหนเลย จิตใต้สำนึกของคุณเก็บทุกถ้อยคำ และมันจะแสดงผลคำนั้นออกมาในชีวิตจริงของคุณ ถ้าคุณพูดว่า ฉันเหนื่อยทุกวัน ชีวิตก็จะพยายามทำให้คุณเหนื่อย สมจริง แต่ถ้าคุณพูดว่า ฉันไม่เก่ง จิตก็จะบอกคุณว่า ได้เลย แล้วคุณจะเริ่มลืมความเก่งที่มีอยู่ในตัว แต่วันนี้คุณกำลังจะคืนอำนาจกลับมา ด้วยคำพูดใหม่ที่เต็มไปด้วยแสง พลัง และความศักดิ์สิทธิ์ ขอให้คุณพูดในใจ หรือพูดออกมาดังๆ ฉันคือผู้สร้างความจริงของตัวเอง ฉันเลือกคำพูดที่ยกระดับพลังของฉันในทุกวัน ฉันคือพลังงานแห่งความรัก ความมั่งคั่ง และความสงบ จักรวาลอยู่ข้างฉัน ทุกคำพูดของฉันคือเวทมนต์ ฉันพูดด้วยพลังของความตั้งใจ และหัวใจที่บริสุทธิ์ คำพูดของฉันคือแสง ที่เปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวให้สว่างขึ้น หายใจลึกๆ รู้สึกถึงพลังงานใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ ฉันพูดด้วยความรัก ฉันพูดด้วยความศรัทธา ฉันพูดด้วยพลังที่ปลุกชีวิตใหม่ในตัวฉันเอง ตั้งแต่วันนี้ ฉันจะไม่พูดคำที่ทำร้ายตัวฉันเองอีก ฉันพูดเฉพาะคำที่ส่งผลดีกับตัวฉันเอง ฉันจะไม่พูดคำที่กักพลังงานตัวเองไว้ ฉันได้ปลดปล่อยพลังตัวเองออกมาแล้ว ทุกคำของฉันมีพลัง และวันนี้ฉันเลือกพูดแต่สิ่งที่ยกระดับตัวฉัน ระดับจิตใจฉัน ฉันคู่ควรกับชีวิตที่ดีที่สุด ฉันมีค่าต่อจักรวาลนี้ ฉันมีพลังเปลี่ยนทุกสิ่งด้วยคำพูดของฉัน คำพูดของฉันสร้างความมั่งคั่ง ความรัก และปาฏิหาริย์ ขอให้ฉันซึมซับพลังงานเหล่านี้เอาไว้ ทุกคำที่ฉันพูดต่อไปนี้เป็นการปลุกปาฏิหาริย์ ทุกคำของฉันสร้างคนใหม่ในระดับจิตใต้สำนึกของฉันเอง หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง และรู้ไว้ว่า ขณะนี้ ในใจของฉันได้เปลี่ยนพลังเป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้ว พลังใหม่ในตัวฉันได้ตื่นขึ้นแล้ว ฉันได้พูดกับตัวเอง บอกตัวเอง ด้วยความรัก ทุกๆวัน ทุกๆเช้า ทุกคำพูดของฉัน คือเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต และฉันคือคนที่เลือกปลูกมันด้วยตัวของฉันเอง ขอบคุณ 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 วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉันเหลือเกิน